สวัสดี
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 คร
ค่ะ
ครับ
ับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ชวนคิดชวนคุยค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ อาจารย์ชัยพันธ์คุณโสพลแล้วก็ดิฉันกรองทองค่ะ วันนี้เราก็มาประจำการตามปกตินะคะ หลังจากที่
ช้าหน่อยช้าหน่อยแต่ก็ยังดียังมา
ใช่ ใช่ช้าแต่มา ช้าแต่มา
ก็ติดเรื่องถ่ายทอดพระพิธีนะครับก็
ค่ะค่ะ
งานใหญ่งานใหญ่
งานใหญ่นะฮะ
อืมอืม
ได้มีโอกาสเห็นนะครั้งเดียวในชีวิตเชื่อว่านะ
ใช่
ที่คราวที่แล้วเราก็ไม่มีโอกาสใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่รัชกาลนี้ได้เห็นประเพณี ดั้งเดิมเลยนะทั้งหมดเลยนะ
ใช่ตามแบบโบราณราชประเพณีนะคะแล้วก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีสำคัญซึ่งเนี่ยแหละค่ะนับจากช่วงเวลานี้ไปจนถึงงานพระราชพิธีในช่วงวันที่4
โบราณได้เป็น ครับ
5 6 พฤษภาคมเนี่ยนะคะทางสถานีเราก็จะคือมีการถ่ายทอดมีพระราชพิธีช่วงไหนเนี่ยเราก็จะได้ถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ
เพราะนั้นรายการก็อาจจะอย่างนี้นะครับเราก็ต้องล่นเวลา
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องให้ได้ตามกันต่อนะคะถ้าเป็น
เรื่องสำคัญไหมยัง
เรื่องสำคัญมีเรื่องสำคัญหลายเรื่องมีเรื่องสำคัญหลายเรื่อง
กก ต. หมายยัง
ใช่คือวันนี้เนี่ยเขาว่ากกตเนี่ย
จะประชุม
น่าจะมีความเห็นอะไรในอย่างใดอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็คือประธานกกตเขาบอกว่า ก็ต้องมีความชัดเจนแต่ไม่รู้ชัดเจนของเขาเนี่ยชัดเจนสำหรับเราหรือเปล่านะก็คือเรื่องของการ
ใช่
ถือครองหุ้นวีรักมีเดียของธนาธรว่าจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติการเป็นสสหรือไม่นะคะที่ตอนนี้มันมีข่าวที่แบบแหล่งข่าวเขาบอกว่าประธานอนุไต่สวนนะถึงขั้นแบบโต้แย้งกันหนักมากถึงขั้นต้องลาออกจากการเป็นประธานอนุไต่สวนเลยนะ
ข่าวเลย
<laughs> เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
ข่าวลืนนะ บางวันก็บอกจะแจกใบส้มใบอะไรก็ไม่รู้
ส้มหวานธนาธรจะได้ใบส้มกันแล้วอะไรอย่างนี้
คือเขาไม่ให้พวกนี้เข้าสภาหรอก
ค่ะ
เขาไม่ให้พวกนี้เข้าสภาหรอก
ค่ะ เออ
นะทั้งสสทั้งอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าไม่คุริฟาย
ค่ะ ไม่ qualify
เพราะว่ามาจากไหนก็ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยจู่ๆจับใส่เข้ามา
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
นะ ไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้ตัวเป็นสสโดยไม่รู้ตัวเป็นสสโดยประมาท
โดยประมาณ
เออค่ะแล้วก็เมื่อวานอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะก็คือที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งก็คือกลับคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนะคะก็คือทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยทำให้กระทรวงคมนาคมเราเนี่ยจะต้องจ่ายเขาเรียกว่าค่าโง่อะพูดง่ายๆค่าโง่โฮปเวลตอนนี้อีกประมาณ 12,000 ล้านให้กับโฮปเวลเรื่อง
คือ
นี่เขาไ
นี้เนี่ย
ทำไมเราต้องเสียบ่อยเหลือเกิน
ม่ค่าโง่จะค่าบัตรซบด้วย
ค่าภาษา
ไม่โง่ธรรมดา
<laughs>
บวกใช่คือ
ไม่
โง่บัตรซบด้วย
บวกบัตรซบด้วย
พอ
โง่บัตรซบด้วย
อ่านข่าวแล้วแบบเดี๋ยวก่อนจับบนหัวก่อนบนหัวเรามีอะไรงอกขึ้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ยทำไมเรามีค่าโง่หลายค่าโง่มากเลยอะตอนนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะโฮปเวล
คือเพิ่งคุยกับพี่สามารถ ว่าเนี่ยอย่างนี้นะเราจะเสียอย่างนี้บ่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมโครงการแต่ละโครงการเนี่ยเวลาทำแล้วเนี่ยคนที่พิจารณาโครงการความเป็นไปได้คุ้มค่าเนี่ยมันไม่ใช่คนกลางจริงๆมันกลายเป็นว่า
ค่ะ อืม
ฉันอยากจะทำฉันก็จ้างบริษัทที่มันรับทำให้สำเร็จนั่นแหละ
อืม
มันก็จะบอกโครงการนี้คุ้มทุนคุ้มอะไรทั้งนั้นโครงการนี้มันเห็นอยู่แล้วมันขาดทุนมันเสี่ยงมันอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลองด่านก็ดีแต่ทุกคนก็ดันทุลังทำโฮปเวลนี่ตั้งแต่แรกคนเขาก็บอกอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ค่าขาดทุนกำไรมันไม่ใช่เรื่องค่าโง่นะ
ใช่ไหม
เออ
ค่าโง่อยู่เสียค่าโง่นี่นะ
เออ
สำคัญว่าทำไมอัยการเนี่ย
อ่า
ถึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลย อัยการต้องตรวจสัญญาทุกสัญญานะแล้วที่รัฐทำกับเอกชนนะ
ใช่ใช่ ก่อน
ต้องตรวจสัญญานะ
อ่า
ก่อนที่จะแบบลงนามสัญญา
ได้เปรียบเสียเปรียบ
ทุก
กันใช่ไหม
ถูกต้อง
คนและอัยการจะเป็นกรรมการอยู่นั้นด้วยนะทุกอย่างจะเป็นกรรมการด้วยนะแต่ไม่เคยมีอัยการต้องรับผิดชอบทั้งสิ้นเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อืม อืม เพราะอัยการพวกนั้นก็ไปแล้วไง20 กว่าปี ผ่านมาหมดแล้วไม่เกี่ยวกับฉันแล้ว
แต่ต้องตรวจสอบดูว่ามันผ่านไปได้ยังไง
อืม
อืม
อย่างเช่นว่าไปปลายปิดเงี้ยบอกว่าไม่ฝ่ายรัฐไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้อย่างเงี้ยปล่อยให้หลุดมาได้อย่างไร
คือมันเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับฝ่ายรัฐตั้งแต่เริ่มอ่ะใช่ป่ะ
มัน คือคนบ้องตื้นเนี่ยเขาไม่ทำนั้นน่ะอย่างคุณต้องไปสร้างบ้านนะบอกว่าฉันผู้รับเหมาทำไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ฉันมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเธอนะเธอทำไปเรื่อยๆนะแต่เธอไม่อยากทำนะเธอบอกเลิกสัญญาฉันได้นะ
แต่ฉันบอกเรื่องเธอไม่ได้
เธอทำอ่ะ ทำไหมกล้าไหม
ไม่ได้สัญญานี้ไม่เป็นธรรม
คือจะทำได้จริงต้องปัญญาอ่อนสุดๆเลยอ่ะ
เอาแต่ทำได้ไง
ต้องเป็นแปะยิงติ่งต้องและตั้มบ่ายด้วยนะ
อ๋อทำไม
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะเอาพูดมาสิ
อะไรนะ
ต้องแปะยิงติ่งต้องและตั้มบ่ายด้วย
แต่ยิงติ่งตองตำบ่ายโอเค
นั่นนะ
<laughs> เออเออเนี่ย
เออ คือประเทศนี้ประเทศเดียวที่พวกมาทำแล้วเนี่ยคือจะเจ๊งเจ้าของบริษัทที่จะตายไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยแต่ลูกหลานยังได้ข้างโง่มาเก็บกินได้อีก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเขาฟ้องเราเนี่ย
ก็ดูป่านนี้ ก็ดูสั่งแชมเปญหูฉลามนี่เป่าฮื้อมารอแล้ว
ค
เออื
อของเราเขาฟ้องเราเนี่ย50,000 กว่าล้าน แต่เราฟ้องเขาใน200,000 ล้านว่ามันทำให้เราเสียหายแต่เชื่อไหมว่า
เออ ใช่
ปรากฏว่าไอ้คนถูกฟ้องกลับได้เงินชดเชย
เออ
มีประเทศนี้ประเทศเดียว
ก็มีความโง่ประสบด้วยไง
ถูกต้องถ้าไม่โง่ปกติแล้วเนี่ย
นี่ตั้ง มันตั้งกี่เรื่องแล้ว
มันไม่ได้ หลายเรื่องแล้วหลายเรื่องแล้ว
นะแล้วจะโง่บรมโง่เลยนะมันโง่จริงๆนะโง่จริง
อืม ค่ะ
คือกลายเป็นว่าประเทศไทยมีแต่ดินแดนคนโง่อะ
คุณดูสิไอเรือห่อที่มันห่อไม่ได้ก็ยังไปซื้อมาได้อ่ะ
และเราจะยังโง่ต่อเพราะถ้าเราจ่ายไปนะเขาเอา
เออ
อ่าฮะ
เงินเราเขาจะมองเราเราจะกลายเป็นคนโง่ไปเขาต้องจ่ายนะ
ค่ะค่ะ
ไอตัวโง่จริงเนี่ยกลัวแกล้งโง่แล้วได้เงินนะ
แล้วไม่มีใครผิดด้วยไอ้เรื่องพวกนี้
มันสบายไปแล้ว ไม่ให้ผิดด้วย
หาตัวไม่ได้
ใช่ใช่คือ
คนรับผิดชอบไม่ได้ด้วยจากภาษีเราทุกคนต้องเอาไปจ่ายครับ
ก็ต้องก้มหน้าก้มตาจ่ายไปนะคะก็คือ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ 22 เมษายนนะคะทางศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลปกครองกลางคือยกคำร้องของกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยและให้บังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยปฏิบัติตามคำชี้ขาดดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน
นี่
180 วันนับแต่คดีถึงที่ สุดนะคะคำชี้ขาดดังกล่าวก็คือกรณีที่กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน 12,000 ล้านบาทจากการบอกเลิกสัญญาอันไม่เป็นธรรมนะคะที่มีการบอกเลิกสัญญาบริษัท Hopewell Holding ของกอร์ดอนวูนักธุรกิจชาวฮ่องกงที่เป็นผู้ชนะสัญญาสัมปทานในโครงการระบบการขนส่งทางรถไฟยกระดับในเขตกรุงเทพมหานครโดยได้สัญญาไปตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน ปี 2533
29 ปี
29 ปีที่ผ่านมา
ก็ดูลืมไปแล้ว เฮ้ย
กอร์ดอนวูรู้สึกว่าไปสร้างทางเชื่อมฮ่องกงมาเก๊าเรียบร้อยแล้ว
อะไรนี่ เฮ้ยนี่ลาภลอย
<laughs> ไปแบบ
ลาภลอยรอข้าพเจ้าอยู่นี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
12,000 ล้านนี่นะ ลูกเป็นหนุ่มใหญ่แล้วลูกอ่ะ
คือ
ถูกต้องลูกเต้าโตแล้ว
ไปประสบความสำเร็จกับโปรเจกต์อื่นมากมายจนแบบอ๋อเหรอนี่โฮปเวล
ลูกออกปีนั้นปีนี้29
ของเรา
ปีแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยนะลูกมาเนี่ยยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยเลย
เออ
ลูกมายังเป็นหนุ่มกับนี่เลยยัง10 กว่าขวบเอง ตอนนี้จบปรินสตันกลับมาทำงานแทนพ่อแล้วบอกพ่อไปทำมรดก
เออ
ส้มหล่น
ทิ้งไว้ที่เมืองไทยตั้ง
ส้มหล่น
ได้เงินขวัญถุงกลับไปนะ
พ่ออะไรพ่ออะไร
มีเงินก้นถัง
ทำไมพ่อทำไมหนูสบายอย่างนี้ล่ะพ่อ
คุณดูนะเรื่องทางด่วน อีกนะยังมีอีกนะทางด่วนที่ต้องจ่ายเขา
บางนาตราดไง มีอีก
แล้วจะไปต่ออายุ
โทเวนี่โทเวอีก
โทเวจะไปต่ออายุให้เขาอีก
เออเออ
25 ปี
เออ
สบายสบาย
เพื่อชดเชยว่าไม่ต้องจ่ายได้ไหมค่าโง่ไม่ทำไมมันโง่กันหนักหนาขนาดนี้ผมไม่เข้าใจ
คือค่าโง่นี่นะ
ค่ะ
ขอโทษครับตุลาการก็ต้องจ่ายด้วย
เหรอ
ท่านจำใจอ่านคำพิพากษาไปท่านก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ท่านตัดสินมาท่านก็ต้องจ่าย
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ท่านไม่จ่ายท่านจะจ่ายเหมือนกันท่านจำใจต้องอ่านคำพิพากษา
เออ
เพื่อรักษาดุลในความเที่ยงธรรม
ค่ะ
ท่านรู้ท่านต้องจ่ายด้วย
ค่ะค่ะ12,000 ล้านบาทเนี่ยมีอะไรบ้าง คือตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ แต่ว่าด้วยจำนวนเงินจริงๆเนี่ยตามอนุญาโตตุลาการก็คือ 11,888.75 ล้านบาท ประกอบไปด้วย ค่าก่อสร้าง 9,000 ล้าน เงินค่าตอบแทนจากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่บริษัทได้ชำระไปแล้วคือ 2,850 ล้าน เงินค่าออกหนังสือค้ำประกัน 38 ล้าน749,800 บาท พร้อมดอกเบี้ยอีก 7.5% ต่อปี แล้วก็คืนหนังสือค้ำประกันประมูลค้ำประกันมูลค่า 500 ล้านบาท ก็คงเป็นแบงก์การันตีเนี่ยนะคะ โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 180 วันนับตั้งแต่คดีถึงที่สุด
เอางี้บอกกอนบูมันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยนะเองถอนเสาไปก็แล้วกันนะ
เออ
เออจริงๆมันเคยมีมติครม.ที่อนุมัติให้ถอนเสาใช่ไหมอีก
ต้นเท่าไหร่คิดไปแล้วค่อยหักตังค์
ถอนเสาไปขายแล้วกันไหมถอนเสาไปขายเงินไปแล้ว
ตั้งหลาย หลายล้านอ่ะ
ใช่
กันแล้วก็ที่เหลือว่ากันนะ
แล้วนี่ของเราทำใหม่นะก็ไปทำทับเส้นเดิมไม่ได้เพราะมันอยู่ระหว่าง
อืม
ใช่
คดีกลายเป็นว่าต้องไปเสียพื้นที่อีกเส้นหนึ่งนั้นน่ะทำ
โง่ซ้ำอีกโง่คำสาคือต้องไปทุบเสาทิ้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
หาที่ทิ้งก่อนก็นบู ถอนเสาไปแล้วกันถ้าขาดเหลือก็มาว่ากันอีกทีแล้วกัน
เอาเถาไปถอนไปต่อมงต่อหม้อเสาโขงเสาเข็มหักไปด้วย
เอาไปขายก่อนไป เอาไปขายรัฐบาลไทยก่อนไปถอนเสาไปขายรัฐบาลไทยไป
<laughs> แล้วรัฐบาลไทยเอาเสาไปทำอะไรดีอ่ะ
ฮะ
จะเอาเสาไปทำอะไรดีอ่ะ
ไปปักใหม่ตรงไหนก็ได้
ไปทำสโตนเฮนจ์ที่ยาวสุดในโลกอะ
อ๋อ แล้วเปิดแล้วขายบัตรขายบัตร
ไปหาพื้นที่ ในที่ไหนสักแห่งนะทั้งจังหวัดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำสโตนเฮนจ์ที่แข่งกับของสกอตแลนด์นะของเรานี่ของแท้
อ่าฮะ
นะ
ฝรั่งมางง
อนุสาวรีย์ความโง่เง่าบัดซบเต่าตุน
มันบอกไอมาเมื่อ10
ค่ะ
ปีที่แล้ว เฮ้ยมันอยู่อย่างเงี้ยตกลงประเทศอยู่ทำอะไรเนี่ย10
อ่าฮะ
ปีหลังจากนั้นไอมาอีกเฮ้ยมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
มันยังอยู่ที่เดิม
นี่คืออนุสาวรีย์ความโง่
มันยังอยู่ที่เดิมเออใช่ใช่
แล้วมันมาสองรอบนะรอบหลังมันมาอีก10
ค่ะ
ปีบอกเฮ้ย20 ปีแล้วไอมามันก็ยังอยู่ตรงนี้
มันอยู่ที่เดิม
มองประเทศ
อยู่เหมือน
นี่
อยู่มี
เดิม
กำลัง
อนุสรณ์สถาน
ด้อยพัฒนาล้าหลังนี่เลยเหรอ
เออเนี่ยค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะพอหลังจากรับทราบคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดแล้วทางนักข่าวก็ไปถามนายกด้วยคือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่านายกกำลังแบบอะไรนะ happy เพลิดเพลิน
กับคุณเซน
กับฮุนเซนเป็นอย่างมาก
ใช่กำลังยิ้มย่องกระยิม
ถึงขั้นแบบ
คือไปรถไฟอีกสายหนึ่ง
ยิ้มย่อง ได้เจอเพื่อนเก่า
ไปรถไฟอีกสายหนึ่งรถไฟสายปอยเปต
ใช่
ปอยเปต
<laughs> นี่แล้วถึงขั้นแต่ง
แต่สายเปรตนี่สายเปรตนี่ยังอยู่
เพลง ไม่ใช่
สายเปรตนี่สร้างไม่เสร็จแต่ปอยเปตสร้างเสร็จแล้ว
ปอยเปตเนี่ย
ไอ้นี่โฮเวนโฮกรรม
ฮอเวนกรรม
ปอยเปตจะอยู่แถวชายแดนเชื่อม
โฮเวนโฮกรรม
ใช่
ต่อกันเชื่อมต่อกัน
ไอ้นั่นปอยเปต
อันนี้ฮอเวน
แต่ถ้าเปรตเนี่ยโอ้โหขวางอยู่กลางเมืองเลยนะคะ 60 กิโลเมตรนะคะ
ใช่ใช่ใช่ บอกอะไรอะไรก็กูอะไรก็กูอะไรก็กูก็อะไรก็ตู
อืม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 
คนเขาก็เลยบอกให้ใช้มาตรา
เออ
44 ได้ไหม
ใช
ว่ากูไม่จ่ายยกเลิก
่ ค่ะซึ่งเมื่อวาน
ของเขาที่มีอีก30,000
ฮะ
ฮะ
ของลุงตู่มีอีก30,000ส่วนตัว
อะไร
เหมืองทองคา30,000 ล้านไง
อ๋อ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 
ที่โดนใช่ไหม
อ๋อ
เพราะถ้าเขาไม่ให้
อ๋อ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 
โดนก็ฟ้อง
เจ้าหน้าที่รัฐต้องควักกระเป๋าเอง
อ๋อ โอ้โห
ถ้าไม่เจ้าหน้าที่รัฐก็เป็นนายกไม่ได้อีก
โอ้โหพันละวันมากเลยอ่ะ
คาราคาซังตกลง
มันค้ำมันอยู่อย่างนี้มันเนี่ยมัน
ยังคาราคาซังลุงตู่ถึงไปไหนไม่ได้
หัวพันหลักไง
ค่ะ
ตู่ถึงต้องอยู่อ่ะอยู่ก็จ่ายตังค์
30,000 ล้านอ่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่มีนะมี
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมเชื่อว่ามี
เออเออ
จิ๊บจอย
เมื่อวานนี้นายกค่อนข้างหงุดหงิดนะ คือหงุดหงิดนิดหน่อยตอนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
พอเป็นกระสายยา
ใช่ใช่ใช่พลเอกประยุทธ์บอกว่าทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกันอยู่ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในรัฐบาลอื่นเห็นไหมแต่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่ได้แก้ไขแล้ว ทั้งการใช้มาตรา 44 มาช่วยแก้ปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ เนื่องจากหากปล่อยไว้มันก็เป็นปัญหาสะสม
ผมจำไม่ได้ ผมส่งนี่ผมจำไม่ได้เนื้อนมใหญ่มา
ไม่ชินเนาะไม่ชินเนาะ
ไม่ชินเลยนะ
ยังไม่ชิน
ผมส่งนี่ผมจำไม่ได้
ยังไม่ อากาศมันร้อน
เนื้อทหารเกณฑ์นี่ไปเกณฑ์ทหารมาใหม่
อากาศมันไม่ใช่ อากาศมันร้อนแบบบางทีก็ต้องแบบให้แบบ
นะ
ไถบางๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยอากาศมันร้อนนะช่วงนี้อะ
ไปเกณฑ์ทหารมามั้งเนี่ย
ราชองครักษ์เวร
ฮะ
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
เออเอออากาศร้อนเปล่า
ไปเกณฑ์นี่ไปเข้าเกณฑ์ทหารมา วันหลังถ้ายุงไม่อยากติดเกณฑ์ลุงแต่งตัวผู้หญิงไปก็ได้นะ
ก็เลย ให้เข้าแก๊ปกับคนอื่นเขา
เออเออ
ก็เลยต้องเป็นทรงนี้
ค่ะแล้วก็ยังมีแบบบ่น
เด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชา
น้อยใจน้อยใจลึกๆน้อยใจเล็กๆด้วยนะบอกว่าแม้รัฐบาลจะพยายามแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังถูกด่าเลยหากไม่แก้ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ต้องไปด่าคนไม่แก้ไขสินะคะก็
อันนี้ลุงไม่เกณฑ์จริงนี่สองข้างยังไม่ขาวเลยอ่ะ
ตอบสั้น
ไม่แท้
เขาเขา
นี่แค่รองทรงเฉยๆ
เขาไม่ได้เกณฑ์ก็แบบอากาศร้อน
เออ
ไม่
อะไรอย่าง
ร้อน
คนอื่น
นี้มันทะลุ
ร้อน
นี่คือคนนี้ที่เข้าไปยืนด้วยกันเนี่ยเขาเกรียนหมดแต่มีคนเดียวที่ไม่เกรียนเนี่ยแปลว่าอะไร
40 องศา ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องเกรียนหมดต้องไถขาวรอบ
ก็ทำได้เขาได้ขนาดนี้ก็เอาแล้วคุณจะไปอะไรจะนักหนา
ต้องไถขาวเลยต้องไถขาวเลยต้องมือจิกแล้วไม่มีตอติดเลยมือมาเลยอ่ะ
เหรอ
รอก่อนรอก่อนค่อยๆเหมือนตอนเด็กๆเวลาจะตัดผมอะแม่จะค่อยๆไล่เพราะว่าตัดฉับ
ใช่ ทีละนิดทีละนิด
ข้างหน้าเกิน 3 เซนไม่ได้นะ
ทีเดียวเลยอะ ใช่ตัดฉับทีเดียวเลยเดี๋ยวแบบตกใจ
ต้องเรียกเป็นจาเฮดเป็นแบบเป็นจานเนี่ย ข้างบนน่ะต้องแบบผบ.ทบ.ต้องอย่างนั้นเลย
อืม อืมอืมอืม <laughs> อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันต่อนายกคงต้องโดนถามอีกเนี่ยนะคะว่าจะจ่ายไหมจะจ่ายยังไงเพราะจริงๆเนี่ยมันมีคดีตัวอย่างนะอย่างเรื่องค่าโง่คลองด่านน่ะที่จ่ายไปแล้วงวดหนึ่งแต่ว่าพอพบข้อเท็จจริงใหม่เนี่ยแล้วก็เอาไปสู้กันใหม่ปรากฏว่าศาลก็สามารถที่จะพิจารณาไว้พิจารณาแล้วก็ตัดสินใหม่ได้นะ
นะ จริง แต่ว่าก้อนแรกมันหวานคอแรงไปแล้วแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว
ก้อนแรกคือคลองด่านใช่ไหม
เอาใช่เขาหวานคอแรงแบ่งกันเรียบร้อยแล้วจะไปคืนได้ไง
อ้อยเข้าปากช้างไปแล้ว
เนื้อเข้าปากเสือไปแล้ว
ยาก
แหมก็ทำให้เราไม่ต้องจ่ายงวดอื่นๆไง
ไม่ต้องไม่ใช่เป็นจ่ายคนอื่นต้องเอาเงินที่จ่ายคืนมาด้วยเราเอาคนนั้นเข้าคุกด้วย
มันหนีไปแล้วทำไงดีอ่ะบางคนก็หนีไปแล้วว่า
มันยังไม่หนีเข้าคุกอยู่หลายคนเข้าไปคุกไปแล้ว
ไอ้ คนที่
บางคนก็หนีไปแล้วด้วย
เข้าคุกไปแล้ว
นี่อย่างเรื่องนี้บางคนก็ตายไปแล้วด้วย
เพราะอันนี้อย่างนี้มันไม่ยากเราบอกมันไม่ใช่เรื่องศาลตัดสินเคารพความตัดสินแต่เป็นเรื่องดั้งเดิมเก่าแก่มาก่อนแล้วรัฐบาล
ไม่ตายก็มี
อืม
ตอนนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเออง่ายดี
แค่นั้น ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ให้ฟ้องต่อ
แต่ลุงไม่ห่วงหรอกลุง12,000นะลุงห่วงเขา30,000นั่นมากกว่า
<laughs>
30,000อัครานั้นมากกว่าเยอะแต่ว่าลุงมีทางออกนี่บอกว่าเฮ้ยยูทำสารพิษมลพิษทั้งหลายแหละนะเอ็งถมนี่ให้เต็มกันหลุมที่คุณขุดไว้นะถมให้เต็มกันแล้วจะหาทางว่าจะจ่ายไม่จ่าย
เออเออ อืม
ไอ้หลุมมันคือมานะลูกกาบาตกนะ
อืม
ไปถมให้เต็มก่อน
อืม
ทำความเสียหายประเทศนี้ต้องถมให้เต็มก่อน
อืม
ถ้าถมไม่เต็มไม่มาพูดกันเรื่องจ่ายเงิน
ไม่แล้วที่ขุดไปมันเป็นทองด้วยมันต้องเอาทองถมครับ
แหม
ไม่
เอามาให้เหมือนเดิม
ทองไม่ต้องก็ได้แต่ว่าเอาอะไรก็ได้มาขนเนี่ยนะ
เอา ไม่รู้เราอ้างที่มันมีทองปนเพราะฉะนั้นต้องเอาทอง
บอกว่า เอาขยะพิษที่นำเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ยนะ
ค่ะ
จากทั่วโลกไปถมให้ปิดเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะจ่ายไม่จ่าย
อ๋อ ค่ะก็ ส่วนเรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้ มาที่นักกฎหมายกันบ้างรองนายกด้านกฎหมายนายวิษณุเครืองาม
มาพูดอะไรตอนนี้
ก็ <laughs> นี่คุณวิษณุเนี่ยเมื่อวานนี้แกก็แบบว่า เขา
เขายังบอก
ก็ยังเป็นวิษณุจริงๆนะ
กลัวเสียรูปคดี
<laughs> เขาจะเป็นวิษณุจริงๆนะเรื่องโฮปเวลเนี่ยเรื่องศาลปกครองเนี่ยศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนักข่าวถามว่าต้องไปไล่เบี้ยกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เห็นชอบให้ยกเลิกสัญญาหรือไม่นายวิษณุตอบว่า
ว่า
ขอเวลาก่อน ตอนนี้ยังนึกไม่ออก <laughs>
กลายเป็นคนที่ คิดช้ากระทันหันเลยเฉียบพลันเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนายกได้มอบหมายให้ตนเองไปติดตามคดีความสำคัญที่รัฐถูกฟ้องเรียก ข้อเสียหายเรียกความเสียหายและรัฐเป็นผู้ฟ้อง ซึ่งมีกว่า 30 คดี โดยก็ได้ไปติดตามแล้ว แล้วก็รายงานให้ครม.ทราบว่ามีคดีอะไรบ้างอยู่ในขั้นตอนใด ซึ่งคดีโฮปเวลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ที่ผ่านมาได้ยกคดีต่างๆขึ้นมาแจ้งเตือนครม.เป็นระยะระยะเพื่อให้กระทรวงเจ้าของเรื่องเนี่ยให้ช่วยติดตามด้วย ส่วนกรณีโฮปเวลเนี่ยจะใช้มาตรา 44 ทำให้รัฐไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายหรือว่าค่าโง่หรือไม่เนี่ยนะคะ นายวิษณุตอบว่าไม่ถือว่าเป็นทางเลือกของรัฐจะไม่ใช้มาตรา 44 ในกรณีดังกล่าว ก็คือไม่มีหรอกไม่ใช้มาตรา 44
ขอบพระคุณมากที่ตอบคำถามนี้ขอบพระคุณมากเลยนะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง ที่ความกระจ่างกับชีวิตของข้าพเจ้า
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่รถไฟมีเยอะ
ค่ะ
วิษณุต้องจ่ายเงินนะ12,000วิษณุก็ต้องจ่าย
ตอนนี้ เจ้าสัวกำลังจะได้ไปอีกแล้วที่ตรง
เรา
มักกะสันก็เอาเงินเจ้าสัวมาจ่ายแทนนะเนี่ย
ให้เจ้าสัวจ่ายแทนนะ
ใช่เพราะว่าคุณเอาที่มักกะสันไป
ไม่ได้คุณต้องบอกว่าคดีนี้มันมีเงื่อนงำของความทุจริตอยู่
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
ยังจ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้
ใช่ไหมใช่ไหมคือมันต้องไปดูว่าต้องไป
ย้อนไปสอบเรื่องทุจริต
แน่นอนสิ
แคะตั้งแต่เนี่ยไอสัญญาเนี่ยสัญญาว่ามันเอื้อให้กับเอกชน
ใช่ มีใต้โต๊ะบนโต๊ะไหมเพราะคนที่เกี่ยวข้องยังไม่ตายมีเยอะนี่
หรือไม่อย่างไร เออ
ใครเป็นคนร่างสัญญา
สุวัจน์ก็ยังอยู่สุเทพก็ยังอยู่
สุเทพก็ยังอยู่
สุวัจน์ยังอยู่สุเทพเป็นคนเซ็นยกเลิกไงพ่อใหญ่จิ๋วยังอยู่
ฮะ ฮะประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ก็ยังอยู่พ่อใหญ่จิ๋วก็ยังอยู่
ยังอยู่ไป สอบพวกนี้เรียกสอบพวกนี้เรียกพวกนี้มาสอบเลย
อืม
คุณชวนก็ยังอยู่นะ
ใช่ต้องเรียกมาหมดเลย
คุณชวน ค่ะเพราะว่าถ้าไล่เรียงย้อนกลับไปเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าโครงการโฮปเวลเนี่ยเกิดขึ้นตอนสมัยยุคที่เราเรียกประเทศไทยเราว่าเป็นประเทศนิกเฮ้จำชื่อ
วันนองก็อยู่ วันนองก็อยู่ 7 รัฐมนตรีคมนาคมไม่ใช่เหรอที่เขาบอกอ่ะ
วันน้องก็ยังอยู่
ใช่ใช่ใช่ผ่านมาแล้ว7
7คนอ่ะ
คน
เรียกมาคุย
อืม
ใช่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 
แล้วแต่ละคนก็รวยนั้นน่ะ
ไม่ใช่แบบก้มหน้าก้มตาอ๋อ12,000 ล้านได้ยินดีจ่าย
เอางี้ดีกว่า เอาในนั้นทั้งหมดนี่นะไอ้แค่คุณสุวัสดิ์คนเดียวก็จ่ายก็หมดแล้ว
โอ้ยเหรอ
สองสัวสุเทพสองคนนี้สบายสบายสิวสิว
12,000 ล้านไม่ต้องมากระทบภาษีพวกเราเลยอะ
12,000 ล้านนะสุวัสดิ์สุเทพแบ่งคนละครึ่งนะสบายสบาย
เออ
ใช่
เออ
เหลืออีกหลายหมื่นล้าน
คนละ 6,000
หลายเหลือไหมหลายหมื่นล้าน
นิดเดียวยังเหลือเงินยังเหลือ
โอ้โห
ฮะ
ก็คงควรจะเสียสละเพื่อชาติคนพวกนี้นะ
ฮะ
ถ้ารักชาติจริงนะ
ฮะ
เอาในถุงดำมาจ่ายได้ไหม
<laughs> เขาเป็นเงินมูลนิธิหรือเปล่า
เฮ้ย มีเหรอเขามีแต่เงินถุงแดง
เขาเงินมูลนิธินะ
ถุงดำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีเงินถุงดำด้วยเหรอ
ถุงดำนั่นไงที่เดินไปแล้วก็นี่ไง
ตอนเดินไงตอนเดินอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิแล้วถุงดำพวกนี้ก็มีเงินเก็บไว้ด้วยเหรอ ถุงดำ
ไม่รู้แต่ว่าก็เงินของประชาชนไม่ใช่เหรอ
สมัยแต่ก่อนเงิ
มูลนิธิเงินมูลนิธิทำไม
เงินมูลนิธิ
นคลังเขาเรียกเงินถุงแดง
เงินมูลนิธิ
เขาเป็นเงิน
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีเงินถุง
ไง
มูลนิธิ
ดำใช่ไหม
เขาเอาไปตั้ง
อ๋อ
ถุง
มูลนิธิไง
ถุงที่ไรเก็บเอาถุงเงินมูลนิธินั่นแหละกี่หมื่นล้านก็แล้วแต่
ที่เขาสร้าง
เท่าไหร่ก็ไม่รู้
มาจ่าย
ที่เขาไปสร้างโรงเรียนเทคนิคไงที่สุราษฎร์อ่ะใช่ไหมโรงเรียนเทคนิคหรือโรงเรียนอะไรน่ะเขา
อืม ไม่รู้เท่าไหร่
เงินก็ไปเก็บค่าเทอมมาจ่าย
เอาไปสร้าง เออ เออเออเนี่ยค่ะก็วันนี้หนังสือพิมพ์เขาก็จะประมวลเลยนะว่าย้อนรอยค่าโง่มหากาพย์โฮปเวล
บัตรซบค่าโง่บัตรซบ
12,000 ล้านเนี่ยค่ะว่ามันเกิดขึ้นตอนรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเรากำลังแบบตื่นเต้นกับคำว่านิกเฮ้นะนิก
มนตรีบอกโชคดีกูตายก่อน
เออเออเออ
แต่ก็ยังมีคนพูดถึงประวัติของมนตรีพงษ์นี้ลามปามมาถึงพรรคทสช ตระกูลพงษ์พาณิชย์มาถึงนี่
โอ้ น้องเสริมน้องเสริมใช่ไหมน้องเสริมใช่ไหม
เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์แล้วก็มาที่ปรีชา
น้องชาย
ลาม
พล
น้องชาย
มาที่ปรีชาพลที่โดน
อ๋อหลาน
ใช่ใช่
นี่ไปแล้วนะ
หลานหลานหลาน
ใช่
ยุบพรรคไปแล้วนะ
หลานหลาน
มาจนถึงนี่มีคนโยงมาถึงนี่
เออ
แล้วเจ๊เบียบด้วยใช่ไหม
เออ เจ๊เบียบด้วยเออค่ะ
มีคนโยงตระกูลพงษ์พาณิชย์มาเนี่ย
ค่ะโฮปเวลเนี่ยเป็นโครงการที่มีระยะทางก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย60 กิโลเมตรนะคะโดยที่เขาบอกว่าเป็น ระบบขนส่งทางรถไฟยกระดับในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะแบ่งทั้งหมด 3 ชั้นคร่อมไปบนทางรถไฟ ชั้นบนสุดเป็นทางด่วน ชั้นกลางเป็นทางรถไฟชุมชน และชั้นล่างเป็นทางรถไฟเดิมของรฟท.นะคะเพื่อลดจุดตัดระหว่างถนนกับทางรถไฟ แล้วก็แก้ปัญหาการจราจรติดขัดด้วย ในสมัยนั้นเนี่ยมีใช้งบในการก่อสร้างประมาณ 80,000 ล้านบาท แล้วก็บริษัท Hopewell Holding ของกอร์ดอนวูนักธุรกิจชาวฮ่องกงเป็นผู้ชนะการประมูลเหนือคู่แข่งจากบริษัทแคนาดา ลงนามในสัญญาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2533 อายุสัมปทาน 30 ปีค่ะ ในรัฐบาลของพลเอกชาติชาย โดยมีนายมนตรีพงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งการก่อสร้างเนี่ย 80,000 ล้านเขาแบ่งเป็น 5 ช่วงด้วยกัน แต่ปรากฏว่าพอเริ่มก่อสร้างเนี่ยแน่นอนมันไม่ราบรื่น ตอนนั้นเขาบอกว่ามันมีทั้งปัญหา การส่งมอบพื้นที่บริเวณริมทางรถไฟ มีทั้งเรื่องของชุมชนเนี่ย
เหมือนสะพานนี่เลยมาสร้างสะพานนี่แหละ
นะ
นั่นแหละไม่เสร็จ
เนี่ย เหมือนสะพานนี่เลยเหมือนกันเลย
สะพานสะพานสะพาน
สะพาน
สะพาน
สภา
นี่แหละ
อ๋อสภา
รัฐสภา
เอาสะพานนี่แหละ
รัฐสภา รัฐสภา
ยังไม่เสร็จแล้วก็ทวงคืนที่ดินก็ยังไม่เสร็จแล้วก็เวลาที่ก่อสร้างยืดไปจนกระทั่ง
ใช่
ทบต้นทบดอกแล้วหมดเรือหมดแล้วอ่ะ
ขยายแล้วขยายอีกอ่ะยืดแล้วยืดอีก
เหมือนสะพานนี่เลยใช่
แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นซิโนไทย <laughs> เขาเป็นซิโนไทยยังไงเขาก็สร้างได้เขาก็เสร็จเดี๋ยวไม่ร่วมรัฐบาลนะ
เขาไม่ร่วมถ้าไม่เอากัญชาเข้าไปเขาไม่ร่วม
เออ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 นี่ค่ะเขาบอกว่าจุดสะดุดของโครงการมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้กรุงเทพธุรกิจเขาประมวลมาเขาบอกว่าโฮปเวลเนี่ยอ้างว่ารฟท.ไม่ส่งมอบที่ดินทำให้การก่อสร้างล่าช้า 2 คือมีปัญหาการย้ายประชาชนออกจากพื้นที่
นี่คุณนุก
นะ
ปัญหาทั้งหมดมันที่นี่ปัญหาหมดมัน รอยไถมันเยอะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าทุกคนอยากมีส่วนร่วมทั้งนั้นแหละ
นี่สร้างโฮปเวลหรือไถนากันเนี่ยทำไมรอยไถเยอะล่ะ
ทุกคน ร่วมกันจับคันไถ
ผลที่สุดจนผลที่สุดโทเวเลยบอก
ไม่ไหวอ่ะ
กูหมดตังค์แล้ว
คุณนี่7 รัฐมนตรีอ่ะ
เลย ไม่ทำต่อ
นี่ไงนี่ไงเ
7
พอ
ขา
รัฐมนตรีอ่ะ
รัฐมนตรีมาใหม่ต้องจ่ายอีก
บอกว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาบอกโฮปเวลมีปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน
ก็ควรจะมีนะมัน7 คันไถไม่แต่คนลึกๆนะ
มีสิ
แล้วก็เจอปัญหาแหล่งเงินทุนของโฮปเวลเองเนี่ยถอนตัว
โอ้โห คุณจะไปกู้มาให้ไถได้ไงมันจะไหวได้ไง
แล้วก็มีติดล็อกไม่ให้รัฐบาลยกเลิกสัญญาเขาบอกเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เป็นข้ออ้างที่ประกาศได้แต่ข้ออ้างที่ประกาศไม่ได้นั่นนะคือคันไถมันเยอะ
อืม โอ้
ร่องลึกเลยกินร่องลึกเลย
สุดท้าย สุดท้ายมายกเลิกอย่างเป็นทางการก็คือตอนรัฐบาลชวนสองใช่ไหมฮะ
ฮะ คุณสุเทพเป็นคนเซ็นเอง
คุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
เหลืออีกปีกว่าให้นะจะหมดอายุนะจะหมดปีกว่านะแต่ที่ปล่อยให้ปีกว่านะแล้วก็ค่อยว่ากันนะไม่ตัดสินใจลดเซ็นพวกเลย
อ๋อหมายถึงจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะหมดอายุ เกิดสัญญาก่อสร้างของสัญญาก่อสร้างแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยให้หมดอายุสัญญาก่อสร้างแล้วถ้าบริษัทเอกชนเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จเองก็ถือว่าเป็นความผิดของเขา
ใช่ก่อสร้างไงใช่ใช่ใช่ ก็ต้องโดนเล่นงานก็เราฟ้องเขาได้เต็มที่ไง
แต่เราดันไปทะลึ่งแบบ
เรารักชาติเรารักชาติเราศักดิ์ศรีความเป็นชาติ
ยกเลิก อ๋อเหรอไปบอกเลิกสัญญา
ศักดิ์ศรี เราต้องรักศรีที่เป็นตายของชาติ นะแต่ที่ใครไปรีดไถพยายามรีดไถเขาเนี่ยแต่เขาร้องโอ้โอ้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครบอก
ค่ะค่ะ
เหตุผลที่ไม่ประกาศ
อ๋อ <laughs> เหตุผลที่ซ่อนอยู่อ่ะอันนี้ก็เลยนำมาซึ่งข่าวใหญ่ของวันนี้
จำได้ไหม จำในรถไฟจีนนะ ที่จีนเขามาเสนอสร้างฟรีเหมือนกอนดอนมูนี่แหละ
อืม
จีนมาเสนอสร้างรถไฟเลยนะความเร็วสูงให้กอนดอนมูเหมือนกอนดอนมูที่มาสร้างใน80,000 ล้านนี่แหละ
อืม อืม
จีนที่มาสร้างให้บอกไม่ได้
อืม
ไม่ได้มันต้องมี
อ่า
<coughs> มันต้องมี <coughs> ถ้าจีนสร้างเองพูดเราไม่มีใครได้อะไรก็มันเสียเปล่ามันต้อง
อ๋อ
<coughs> นะ
ค่ะค่ะ
มันต้องมี7เลข7อะไรพวกนี้เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นน่ะต้องมี
มันต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชา
มันต้องมี
ก่อนจะคุยกัน
เคยฟังเพลงรอยไถแปรไหม
มันต้องยกน้ำชาหน่อย เคย
ไถอีกแล้ว เออไถอีกแล้ว
เสร็จแล้วก็ไม่ได้เมื่อรอยไถแปรไปแล้วก็มาสร้างเอง
อ่าฮะ
อย่างนี้โอเคกว่าฟันมันกว่าเยอะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าใครที่ไปเจรจากับจีนนะแล้วบอกจีนจะสร้างให้เองนะบอกแล้วทางฝ่ายเราบอกไม่ได้ไม่ได้สร้างไม่ได้นะคะมันต้องมี
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ปัญหาของเราก็อย่างนี้แหละ ไอ้ที่สร้างไปแล้วที่เซ็นกันไปแล้วเร็วๆเนี่ย
<coughs>
รื่นเพราะอะไร เพราะ <laughs> มันก็เลยเยอะเห็นไหมก็เลยบอกว่าใช่ไหมบางคนมีเงินไปอยู่ที่สิงคโปร์มันยังมีเกาะเกออีกนะไอ้นั่นที่เห็นเสร็จเท่านั้น
โถกระจอกคุณไม่รู้ว่าเศรษฐีหลังเกิดใหม่หลังจากรัฐประหารนี่นะมีคอกม้าในสิงคโปร์มีม้า33ตัวคิดดูดินสิงคโปร์นี่นะคุณสร้างคอกม้าคุณได้มีที่ดินขนาดไหน
ใช่ใช่
และที่ดินสิงคโปร์มันถูกอะ
แพงจะตาย
ไม่ใช่หนองหมาวอนะ
เศรษฐีเกิดใหม่
เออ
เศรษฐีเกิดใหม่
เศรษฐีสิงคโปร์เหรอ
เศรษฐีเมืองไทยไปสร้างคอกม้าสิงคโปร์มีม้า 33ตัว
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วม้าตัวเป็นล้านๆอยู่แล้วนะแล้วที่ดินสิงคโปร์กี่ตังค์อะ
เหรอ ใช่
อืม เป็นเกาะซึ่ง
โอ้โห
เศรษฐีหลังจากการรัฐประหาร
หายากนะ
อ๋อ
เลอ
อ๋อ
เขาบอกที่นั่นเป็นจิ๊บจ้อยนะมันยังมีที่เกาะที่อื่นอีกนะ
โอ้เยอะแยะ
ที่เขาไปซุกๆกันไว้
โอ้สบายเยอะหมดละ
เข้าใจไหม
ก็แต่เศรษฐีหลังรัฐประหาร
อืม
ต้นทุนต่ำ
แล้วเขาไม่ต้องไปโกงบ้านโกงเมืองนะ
อืม
กำไรเยอะ
คือเป็นเรื่องตามน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
ตามนะ
ถูกไหม เข้าใจไหมตามน้ำนะ
คือคนต้องรู้น้ำอะไรอ่ะน้ำโขงน้ำ หัวโหเจ้าพระยาแยงซีเกียงน้ำอะไรล่ะ
เออเออ
หรือน้ำคลองธรรมดา
นั่นแหละนะ
ดูขนาดไหน
บางคนนั่งเงียบๆนะไม่พูดไม่จาแต่ได้ตลอด
โอ้โห
คนเงียบๆเนี่ยได้ตลอด
ทั้งหมดน่ากลัวมากนะ
จะทำอะไรดี
เอออ่ะเดี๋ยวเบรกกันก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาที่อีกหนึ่งเรื่องประเด็นใหญ่วันนี้ที่เขาจะรอความชัดเจนจากกกตไม่รู้ว่าผลส้มหวานจะมีใบส้มติดไปด้วยหรือเปล่า
ไร้สาระน่ะเขาไม่ให้เขาเอาอยู่แล้วเขาฟันอยู่แล้วไร้สาระน่ะ
หรอ
คือตอนนี้เขาต้องเอาเรื่องนี้มาทำเป็นตีปิ๊บ ไม่อยากคุยเรื่องอื่นน่ะ
เออแต่เรื่องนี้เนี่ยก็มีคนเขาไปจับผิดเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยทางพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงฮะไทม์ไลน์นู่นนี่นั่น
ไล่จับผิดธนาธรใช่ไหมว่าขับรถมา200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากบุรีรัมย์มาถึงนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ว่ามันไม่น่าจะมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้
มันขับยังไงก็ไม่ได
เป็นไม่ได้
้
นอกจากใช้ไฮเปอร์ลูปของธนาธรเอง
จากโคราชมาก็3 ชั่วโมงครึ่งแล้ว
ถูกถูกอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนละกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันสักครู่ค่ะ